Audio Jungle. Audio Jungle.
สี่ห้าเสียงมันอื้อไป
ครั้งเดี๋ยวดูพี่ๆก่อนเออดูพี่ๆก่อนนะครับปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ปรบมือห้าครั้ง พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อ พี่ชื่อชาชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ทำแล้วสบายใจดีอ่ะทำแล้วสบายใจดีทำท่าอย่างนี้สบายใจซ้ายขวาแล้วก็ขวาข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็เป่ายิงฉุบ ฉุบ ฉุบ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแล้วก็เป่ายิงฉุบ ฉุบ ฉุบฉุบ
พี่เดโมนะครับมาจากจังหวัดอุดรธานีครับแต่ว่าตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการอ่านหนังสือนะครับ ก็คือ อ่านหนังสือเนี่ยนะครับก็คือ น้องอาจจะคิดว่าการเรียนเนี่ยครับมีแค่เพียงในห้องเรียนนะครับแต่ว่าความจริงแล้วอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นี้อย่างเช่นการเล่นเกม มังกรทองคำก็เป็นการเรียนชนิดหนึ่งนะครับเราก็ได้พวกความสามัคคีนะครับอะไรอย่างนี้เรียนรู้อะไรอย่างนี้นะครับก็คืออ่านหนังสือจะช่วยได้มากเลยทำให้น้องๆเนี่ยได้ทำอาชีพที่น้องๆเนี่ยอยากทำ
การเป็นเด็กดีพี่ว่าไม่ยากเริ่มต้นจากที่บ้านเลยเราอาจจะช่วย ไหนช่วยล้างจานยกมือ อ่าล้างจาน มีใครหุงข้าวเป็นไหมหุงข้าวอ่าเห็นไหมอ่าได้ กรอกน้ำ โอ้ การเป็นเด็กดี ไม่ได้ยากไม่ได้ยากอะไรเลยง่ายง่ายที่สุดคือเริ่มเริ่มจากตัวตัวน้องๆเองนะครับแบบ มีโอกาสได้ช่วยเหลือหรือได้พัฒนาตัวเอง ได้แบบ ช่วยคุณครูช่วยพ่อแม่อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการ อ่าเป็นเด็กดีนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนรักษาความความดีนี้ไว้นะครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นอีกสถาบันหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใดตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุกพระองค์ก็ได้สร้างประโยชน์ให้แผ่นดินไทยไว้อย่างมากมายนะครับสถาบันหลักที่หนึ่งคือ
คุณครูและที่สำคัญที่สุดคือเป็นเด็กดีของตัวของเราเองโอเคปรบมือให้ตัวเอง นะครับ ออกข่าวหลายๆคือเหตุการณ์อะไรที่โรงเรียน กราดยิงใช่ไหม กราดยิงบ้างคนสติไม่ดีบ้างนะครับมาที่โรงเรียนของเราเห็นไหม โอเคเราจะได้ไม่ต้องวิ่งชนกันนะ อ้าวมาแล้วไปเลย